อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะ นี่ยายสา เธอจะโหวกเวกโวยวายทำไมเนี่ยฮะ เกิดอะไรขึ้น
หืม ขนาดนี้แล้วยังไม่รู้เรื่องอีกก็เธอน่ะ เอาจิ้งจกมาใส่เค้กฉันน่ะ มันสกปรกนะรู้ไหม นี่อีมินรดา ถ้าแกยังไม่รู้เรื่องอีกนะ ว่ามีจิ้งจกใส่ในเค้กฉันน่ะ ก็ดูนี่ซะ ฉันถ่ายไว้ด้วย
เฮ้ย จริงด้วย ทำไมมีจิ้งจกใส่ในนี้ด้วยนะ แต่เราไม่ได้ทำแบบนี้นะ หรือว่านางนี่มาหาหลอกเอาตังค์เราอีกหรือเปล่าเนี่ย
เป็นไงล่ะ อึ้งสิ ฮะ ถ้ารู้อย่างนี้แล้ว ก็เอาเงินมาสิจ๊ะ มันนี่น่ะ รู้ไหม ฮะนางโง่ แกเนี่ยโง่ตั้งแต่เด็กยันโตแล้วนะ แหมโง่ขนาดนี้จะมาขายเค้กได้อีกเนาะ ได้ตังค์แล้วแหละเรา เฮ้ย เธอเนี่ยโง่เนาะ ไปฝึกมาใหม่นะ ฉันน่าฉลาดกว่าเธออีก
คุณนั่นแหละเอาจิ้งจกไปใส่ในเค้กอะอย่ามาหาหลอกแม่ค้าเลยนะครับ
นี่คุณอย่าแสได้ไหม ฉันเนี่ยนะเอาจิ้งจกใส่ในเค้กน่ะ คนบ้ามั้งทำน่ะ
อืม อยากรู้ใช่ไหม ผมอะแอบถ่ายคุณแล้วแหละ แอบถ่ายทุกอย่าง แอบถ่ายทุกฉาก แอบถ่ายทุกวิถีทางที่คุณทำแล้ว อยู่ในหลักฐานผมนี่ ไหนคะคุณวายุทิน
ไว้ใส่ตรงไหนดีเนี่ย ใส่ตรงนี้ไม่เนียนสิ ใส่ตรงนี้เลยแล้วกัน
เธอคนนั้นเป็นไรนะ จะกินเค้กก็ไม่ยอมกิน แล้วนั่นแอบใส่อะไรลงไปน่ะ หรือว่าจะเป็นจิ้งจกปลอม แหม เดี๋ยวนี้จะหาหลอกตังกันอีกแล้วเนี่ย ต้องแอบถ่ายไว้แล้ว ยายสาริตา ฉันว่าแล้วไงว่าต้องเป็นเธอ หืม คิดจะหลอกเอาตังค์ฉันเหรอฮะ
ไม่จริง ฉันไม่ได้ทำนะ ไม่จริง ไม่จริง ฉันไม่ได้ทำ
เธอกินเค้กฉันไป เอาเงินมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เธอรีบจ่ายตังค์ให้แม่เขาเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นหลักฐานจะเอาลงเฟซแน่
เอ๊ะ ข้างนอกอะมีเสียงอะไรโหวกเวกโวยวายจังนะ ลองไปดูกันดีกว่า อ้าว นี่เธอเองเหรอสาริตา แหม ฉันได้เป็นตำรวจส่วนเธอน่าจะเป็นโจรสินะ ว่าแต่เธอน่ะนะไปทำอะไรให้ชาวบ้านชาวเขาวุ่นวายกันหมด
เธออยากรู้ใช่ไหมมะปราง นางเนี่ยแอบเอาจิ้งจกมาใส่ในเค้กฉันเพื่อจะหลอกเอาเงินฉันนี่เอง
อ้าวสาริตา เธอรู้ไหมถ้าเธอทำแบบนี้เธอมีโอกาสติดคุกนะ ถ้าไม่อยากติดคุกอะเอาเงินไปให้เขาเดี๋ยวนี้เลย หรือจะให้ฉันอะเอาแกเข้าคุก โอ๊ยไม่ไหวแล้ว เอาไปเอาเงินไป อยากได้มากใช่ไหม เอาไปแล้วอย่ามาจับฉันนะ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วนะฉันขอไปก่อนนะ มิลดา
จ้ามะปราง เค้กวันนี้อร่อยเหมือนเดิมนะครับน้องมิลดาไว้วันหลังเดี๋ยวพี่มาอุดหนุนอีกนะครับ ค่ะคุณวายุทิน
หนูมีนทำไมวันนี้ดูวุ่นๆจัง มันเกิดอะไรขึ้นหรอ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณพ่อแค่เจอคนที่จะหลอกเอาเงินหนูไปค่ะ
ฮะ ยังมีคนแบบนี้อยู่อีกเหรอลูก หืม คนสมัยนี้นี่ เฮ้ยช่วงนี้งานก็ปิดชั่วคราวซะด้วยเนี่ย ทำไมรู้สึกว่าหลงรักมิลดามากขึ้นนะ แต่ไม่รู้จังเลยว่าจะทำยังไงดี เราจะต้องหาวิธีจีบมิลดาซะแล้ว
เอ๊ะ นี่นาย นายยังหาวิธีจีบไม่ได้อีกแล้วเหรอ
เอ๊ะ นี่เธอเป็นใครเนี่ย เธอรู้ได้ไงว่าฉันกำลังหาวิธีจีบอยู่
บอกมาเรื่องราวเป็นอย่างไร
คือฉันน่ะแอบรักหญิงสาวคนนี้ชื่อมิลดาน่ะ แต่ฉันยังหาวิธีจีบไม่ได้เลยอ่ะ
เอ๊ะ แฟนมิรดาเองเหรอ นางมิรดาเสร็จฉันแน่ อ๋อ ไม่ยากหรอก เดี๋ยวฉันบอกให้
ฮะ วิธีนี้จะดีเหรอ
ดีไม่ดี เดี๋ยวก็รู้ ก็เธอเป็นคนบอกเองนี่ว่าเธอต้องการวิธีจีบไม่ใช่หรอ ฉันก็บอกแล้วไง เธอก็แค่ทำตามแค่นั้น
เออ
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันไปก่อนนะ นางมินรดา แกเสร็จฉันแน่ไม่ได้เงินก็เอาแฟนแกก็แล้วกัน
คุณคงเชษฐ์คะเดี๋ยวนี้เนี่ยลูกสาวเรานะยิ่งโตยิ่งดื้อจังเลยค่ะสอนเท่าไหร่ก็ไม่เคยฟังใช่เลยเพียงพรอยู่ดีๆโตขึ้นมาก็ดื้อกว่าเดิมอีกสอนอะไรก็ไม่เคยฟังทำยังไงดีล่ะ เราจะต้องคิดวิธีสอนใหม่แล้วค่ะคุณคงเชษฐ์ สอนไปก็ไม่ได้อะไรหรอกคุณเพียงพรนั้นเราก็ต้องรอเวรกรรมแล้วกัน อะไรของคุณประวัติเนี่ยอยู่ดีๆก็บอกให้มาที่นี่โหข้ามมันซะด้วยนะเนี่ย
อ้าวมินรดา หืม มาสักค่ำเลยเนาะ น่าจะคอแห้งเชียว งั้นกินน้ำของพี่ดีไหม
กำลังคอแห้งพอดีอยู่เลยค่ะ หืมน้ำของพี่ประวัตินี่ก็อร่อยเหมือนกันดีนะคะ
มิลดา พี่ขอโทษนะ แต่ว่าพี่รักหนูจริงๆ หนูมีน เมื่อวานหนูไปไหนมาหรอ ทำไมพ่อรอตั้งนาน แต่หนูก็ยังไม่มาสักที
เมื่อคืนเหรอคะ หนูไปหาพี่ประวัติแล้วก็หนูกินน้ำของเขาแล้วหนูก็จำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
อ้าว ทำไมพี่เขาทำแบบนั้นล่ะ หนูมีน หนูมีนเป็นอะไร หนูมีน
อุ๊ยพ่อหนูไปก่อนนะคะ ทำไมเดี๋ยวนี้เรารู้สึกว่าแพ้ท้องขึ้นไส้อาเจียนบ่อยจัง หรือว่าเราจะท้องเหรอเนี่ย หนูมีน พ่อว่าหนูอาการแปลกๆเหมือนท้อง พ่อก็เลยไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาให้ หนูลองใช้ดูนะ อ๋อค่ะ หา สองขีดเหรอเนี่ย หรือว่าเราจะท้องจริงเหรอเนี่ย
อะไรนะหนูมีน หนูท้องเหรอ
ใช่ค่ะ สองขีดนะคะ หนูท้องค่ะ
โห นี่ท้องเหรอเนี่ย ถ้าเป็นแฟนกับคุณประวัติแล้วมั่นกับคุณประวัตินะ รับรองดีกว่านี้แน่นอน เออ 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 มี มีอะไรเหรอมิลดา
พี่ประวัติคะ คือหนูมีเรื่องจะบอกค่ะ คือว่าหนูอะท้องค่ะ
ฮะ มิลดา หนูท้องเหรอ คือว่าพี่
ก็พี่เป็นแฟนฉันไงล่ะนางมินรดา อืมอืมอืมเสียใจด้วยนะจ๊ะ แต่พี่เขาชอบคนแซ่บแบบฉัน
นี่เธอ นางสาริตา
ทำไมล่ะ ก็พี่เขาเป็นแฟนแกไม่ใช่หรอ ฉันก็จะเอาพี่เขามาเป็นแฟนฉันไงล่ะ
เออเออนี่คุณฉันไม่ได้เป็นนะ
หุบปากซะ นี่มินรดา ฉันเสียใจด้วยนะที่วาสนาเธอมีแค่เท่านี้น่ะ ยิ่งเธอท้องน่ะ เอาเวลาไปเลี้ยงลูกเธอนะ เนี่ย ดีแค่ไหนแล้วที่ฉันไม่ผลักเธอล้มน่ะ
พี่ประวัติไม่จริงใช่ไหมพี่ประวัติบอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าไม่ใช่เรื่องจริง
เออ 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 พี่ขอโทษนะ เรื่องจริงจ้ะ พี่อะแอบรักน้องคนนี้แล้วครับ
เห็นไหมล่ะนางมินรดา พี่เขาอะรักฉันจะตาย คนอย่างเธอน่ะนะ เฉิมก็เฉิมแหมทำมาทำหน้าทำตัวเป็นแม่อีกนะ เอาเวลาไปเลี้ยงลูกเถอะนะ บาย แล้วฝากไว้อีกเรื่องนะ ของของแกคือของของฉัน ส่วนของของฉันคือของของฉัน
ทำไมพี่ประวัติทำกับหนูแบบนี้ล่ะ โธ่ลูก ไม่เป็นไรนะ พ่อน่ะ เขาไปมีชีวิตที่สบายแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่จะดูแลลูกคนนี้เอง
นี่ประวัติฉันไม่เคยคิดเลยนะ ว่าเจอจะเป็นคนแบบนี้ นึกว่าจะเป็นคนเอาใจมิลดาซะอีกที่ไหนได้ แอบไปมีเมียคนอื่น
คุณลุงครับ เห็นมิรดาไหมครับ
หนูคงจะเป็นเพื่อนของมิลดาใช่ไหม โอ้ยตั้งแต่เที่ยงมาเนี่ยลุงยังไม่เห็นมิลดาเลย ช่วยหามิลดาให้หน่อยนะ
ครับคุณลุง เอ๊ะ ไกลๆที่นั่น นั่นใช่มิรดาไหมนะ หรือว่าอาจจะใช่ มิรดา นั่นเธอใช่ไหม อยู่นี่นี่เองมิรดา เกิดอะไรขึ้น ทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้ล่ะ คุณวายุทิน ฉันน่ะท้อง แล้วก็ฉันน่ะโดนแฟนทิ้งอ่ะ เอ๊ะ นี่คุณมีแฟนแล้วเหรอเนี่ย ใครหรอ ก็คุณประวัติไงล่ะ หา พี่เรานี่นะไปเป็นแฟนมิรดา แล้วมาหาเลิกได้ยังไงนะ ฉันว่าการเลิกแบบนี้ไม่ใช่เลิกแบบธรรมดาแน่นอน จนตอนนี้น่ะ ฉันต้องเลี้ยงลูกอยู่คนเดียว แฟนฉันก็หนีทิ้งไป ฉันควรทำยังไงดีเหรอวายุทิน ไม่เป็นไรนะมิรดา เดี๋ยวเราจะเป็นพ่อของเด็กให้เองนะ ขอบคุณมากเลยนะวายุทินที่ช่วยเหลือฉันมาตลอดเลย เอาหน้าอย่าร้องไห้เลยแล้วก็อย่าเครียดด้วยนะ เดี๋ยวจะเกิดผลเสียต่อลูกในท้องของเราเป็นยังไงบ้างกับ อี พี สี่ นะ ก็อีกสองตอนก็จะจบแล้วนะ ก็เรื่องนี้อาจจะเนื้อเรื่องไม่เยอะเท่าไหร่นะ ติดตาม อี พี ห้า กับ อี พี หก เป็นตอนจบสองตอนนะ ก็สำหรับวันนี้ขอจบไปเป็นเท่านี้ก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ